ธัมมังนัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทีนี้อาราธนาศีลพร้อมกันมะยังพันเต
มะยัง
พันเต
วิสุงวิ
สุงรัตนทายะติสรณินัสหะปัญจศียาจาจามะ ติยัมปิ พันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ยัมปิ พันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรณินาสหะ ปัญจศีลาจาจามะ
ตั้งใจรับศีล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
คนรอมา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่พี่จอมศรีนะคะเจ้าของร้านไทย มาร์เก็ตนะคะ
ทุติยัมปิพุทธังสร
ได้นิมนต์พระมาทั้งหมดสิบรูปค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะใครที่เป็นเพื่อน พี่จอมศรีก็คงจะรู้นะคะเมื่อคืนนี้ มันเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ แล้วก็ระหว่างที่พระสงฆ์ก็มี พี่ๆแม่ๆนะคะน้องๆก็ช่วยกันทำอาหาร เมื่อคืนนี้ก็พากันมาจัดสถานที่นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้อาหารก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ออดี้
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณธรรมนังนิธิตัง
อมหันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทัง
ระหว่างนั้นก็ไปดูข้างหลังนะคะ ก็จะชุลมุนวุ่นวายกับเรื่องอาหารนะคะ อันนี้ก็ลูกสาวพี่จอมศรีทอดปลาทูน้ำเด้อล่ะเด้อ Good thank you นี่ให้กำลังใจแม่ครัว นี่ข้างหลังนะคะ เป็นบรรยากาศอันนี้ เอาเป็นบรรยากาศพอสังเกตก่อนนะ อันนี้นั่งข้าวปุ้น ตอนนี้ก็ลูกสาวน้องนี่ Congratulations อันนี้ นี่อันนี้ลูกเขย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูเมื่อวานนี้แหม่มวันนี้แหม่มได้ทำอันนี้น้องเมย์คนสวยนะคะ ดูสิผลไม้นะคะนี่ว่าที่ลูกสาวคนใหม่ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นหญิงเล็ก นี่สะอาดนะ อันนี้ก็แม่แม่ดองเพิ่นเนาะสุวรรณานะคะ You make it?
Yes.
Oh wait, my favorite ข้าวต้มมัดอืมอันนี้ก็เป็นคนชาวเขมรนะคะ Thank you ดิจะพามาดูวันนี้เจ้าภาพได้เตรียมถวายเพลนะคะแหม่มได้แหม่มได้ทำน้ำพริกน้ำพริกกะปิชาววังถวายท่านนะคะ สวยไหม โอเคนะคะ ของหวาน น้องเมย์ทองหยิบทองหยอดอยู่ไหนลูก ทองหยิบทองหยอดมาหรือยัง ขนมทองหยิบทองหยอด
สัพพะพยะวินาสายะปริตังภูตมังครัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัพปติสิทธิยา สัพพะโลคะวินาสายะ
โอเคนะคะมาเจอกัน ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะ สาธุ
สมันตาจักรวาเรสุงอัตราคัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราจัสสาสุนันตุสัพพโมคตัง สัพเพกาเมจารูเปคิริสิตระเตจันตริเควิมาเนทีเป